รถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ยอดนิยมเลยครับ ที่ตอนนี้ <coughs> ผมมีความรู้สึกว่ามันกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งแล้วนะครับ เหมือนกับรอบอายุมันถึงจุดที่ต้องทำ fitment renovate กันใหม่ จนกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ มันเลยเหมือนกับได้กลับมาลืมตาอ้าปากอีกครั้งหนึ่งบนท้องถนนเมืองไทยนะครับ คันนี้คือ Toyota Corona ครับ Corona ที่เราเรียกกันว่าท้ายโด่งนะ ท้ายโด่ง คันมันจุดเด่นมันคือมันมีเครื่อง 2 ลิตรกับเครื่อง 1.6 ลิตรนะครับ ใช้งานได้ดีพอๆกัน คันใหญ่เริ่มเทิมนั่งนี่คือยิ่งที่นั่งด้านหลังนี่นะ พื้นที่เข่าวางขาเหลือแบบเหยียดนอนได้เลย ติดอีกนิดเดียวถ้าเบาะปรับเอนนอนได้เหมือนรถหรูสมัยนี้นะ โอ้โหคุณสบายมากคันใหญ่ใช้สะดวกนะครับ ยิ่งมาเก็บงานซ่อมสีทำสีดีใช้ได้อีกนานนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา คันนี้สภาพงานดีสีสวยนะเนี่ย สีเรียบร้อยมากนะ ตัวนี้ Exterior แสดงว่าเป็นช่วงปีสุดท้ายของรุ่นแล้วนะ แต่ว่า Exterior นี่มันจะ 2 ลิตรหรือ 1.6 ลิตร อันนี้ผมไม่มั่นใจ เชียร์ใช้ได้ทั้ง 2 ตัว ส่วนตัวถ้าใช้ได้ 1.6 ลิตรจะงามมากนะครับ รูปมีอยู่ 2 รูปครับ รายละเอียดก็ไม่ได้ให้เพิ่มเติมครับ ให้แต่ราคาที่ถูกมากน่าสนใจถ้าเทียบกับสภาพที่เห็นนะครับ สภาพสีดูจากรูปนี่ยังดีอยู่มากๆเลยนะ ก็เลย เนี่ย เห็นแล้วมันก็อดใจไม่ไหวต้องเอามาให้ดูคุณดูดิสภาพสีเนี่ยซูมดูใกล้ๆเลย มันก็หารอยไม่เจอจริงๆนะ เพิ่งทำสีเสร็จมาหรือเปล่าก็สีมันก็ไม่ได้แบบยังไม่ได้วาวเหมือนเพิ่งทำมาไง แต่มันเหมือนสีที่ อยู่ในสภาพที่ดีอ่ะเหมือนใช้รักษาไงครับ ก็เลยรู้สึกว่าแม่อดใจไม่ไหวเหมือนกันนะซื้อมาใช้ทำงานวันปกติธรรมดามันก็โอเคนะ Toyota มันไม่มีอะไรต้องกังวลอยู่แล้วนะครับ นะมีอะไรเสียก็ซ่อมอะไรก็ไม่แพงพอซ่อมแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ อันนี้คือเพราะว่าผมเห็นจากรูปเลย แล้วมันก็มีอยู่แค่2รูป <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง เราไปดูราคากันเลยดีกว่า ผมว่านะอันนี้น่าสนใจราคามันถูกด้วยนะ Toyota Exterior นะครับ ไม่บอกรายละเอียด 59,000 บาทเป็นไงล่ะ 59,000 บาทในที่นี้คือสภาพสีที่คุณเห็นกับสภาพแวดล้อมที่คุณเห็นเนี่ย ผมว่ามันจัดอยู่ในเกณฑ์ราคาถูกน่าสนใจนะครับ กับสภาพที่เห็นเนี่ยผมเชียร์นะให้ติดต่อไปก่อน ติดต่อให้ได้กันแล้วกัน ติดต่อให้ได้นัดเจอแล้วดูรถคันนี้น่าสนใจนะ ประวัติอื่นผมไม่รู้ไงไม่เห็นเล่มมันมีอยู่2รูปนะครับ สนใจก็ขอให้โชคดีกับคันนี้แล้วกันครับ กด sub กด subscribe ไลค์แชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำครับ